หลายปีหลังจากการสิ้นสุดของสงครามระหว่างเฟลาริสและอาเรสเจ้าหญิงอีวาน่า และเจ้าชายดาเมียนได้สถาปนาสันติภาพระหว่างสองอาณาจักรอย่างถาวรประชาชน ต่างเฉลิมฉลองความสงบสุขที่กลับมาอีกครั้ง แต่ในเงามืดที่หลบซ่อนอยู่ในส่วนลึกของอาณาจักรมีบางสิ่งบางอย่างกำลังตื่นขึ้น ในค่ำคืนที่เงียบสงบอีวาน่าเริ่มฝันถึงคำทำนายที่เคยถูกลืมไปนานคำทำนายนั้นบอกถึงพลังแห่งเงา ที่จะกลับมาอีกครั้ง และแสงแห่งความหวังเดียว ที่จะสามารถหยุดมันได้ก็คือพันธะของแสงและเงา ซึ่งเป็นคำทำนายที่เธอไม่เคยได้ยินมาก่อน อีวาน่าตื่นขึ้นในความมืดเธอมองออกไปนอกหน้าต่างของปราสาท ที่เคยเป็นที่ตั้งของสงคราม และในคืนนั้นเธอรู้สึกได้ถึงพลังที่ไม่ปกติบางอย่างรอบตัว ทำไมข้าถึงฝันเช่นนี้ เธอพูดกับตัวเองขณะที่เธอพยายามตีความคำทำนาย ในเวลาเดียวกันดาเมียนที่ประจำอยู่ในอาเรส ก็ฝันถึงเงามืดเช่นเดียวกันเงาที่เข้มข้น และทรงพลังขึ้นเรื่อยๆแม้ว่า เขาจะไม่เข้าใจทั้งหมด แต่เขาก็รู้ว่านี่ไม่ใช่ฝันธรรมดามันอาจเป็นการเตือนถึงภัยที่กำลังจะเกิดขึ้นอีกครั้ง วันรุ่งขึ้นอีวาน่าและดาเมียนตัดสินใจที่จะพบกันอีกครั้งเพื่อพูดคุยเกี่ยวกับความฝันที่ทั้งสองได้เห็นอีวาน่าเริ่มค้นหาความหมายของคำทำนายที่เธอเห็นในความฝันในขณะที่ดาเมียนพยายามที่จะสืบค้นความลับของเงามืดที่เขารู้สึกได้ เมื่อพวกเขาพบกันในอาณาจักรกลางพวกเขาตัดสินใจที่จะออกเดินทางไปยังวิหารโบราณที่ถูกลืม ซึ่งว่ากันว่าเป็นที่เก็บคำทำนายที่แท้จริงการเดินทางครั้งนี้ จะเป็นการทดสอบที่ยากที่สุดที่พวกเขาเคยเผชิญมา เพราะศัตรูที่ซ่อนอยู่ในเงามืดนั้นยังคงรอคอยโอกาสที่จะโจมตี หลังจากพูดคุยกันถึงคำทำนายโบราณอีวาน่าและดาเมียนตัดสินใจ ที่จะออกเดินทางไปยังวิหารโบราณที่อยู่ลึกเข้าไปในภูเขาทางตอนเหนือของอาณาจักรเฟลาริสวิหารแห่งนั้น เป็นสถานที่ที่ถูกลืมเลือนมานานมันถูกกล่าวขานว่า เป็นที่เก็บคำทำนายที่เกี่ยวข้องกับความเชื่อมโยงระหว่างแสงและเงา การเดินทางครั้งนี้เต็มไปด้วยความท้าทายทั้งสองต้องผ่านป่าทึบที่ปกคลุม ไปด้วยหมอกหนา และภูเขาที่เต็มไปด้วยหินแหลมคม ขณะที่พวกเขาเดินทางลึกเข้าไปในป่าเสียงของธรรมชาติ ที่เคยเงียบสงบกลับเปลี่ยนเป็นเสียงกระซิบแปลกๆที่อีวาน่าและดาเมียนไม่สามารถอธิบายได้ เจ้ารู้สึกถึงอะไรหรือเปล่า อีวาน่าถามขณะที่เธอมองไปรอบๆราวกับว่ามีบางอย่างกำลังเฝ้ามองพวกเขาอยู่ ข้ารู้สึกได้ถึงพลังที่ไม่คุ้นเคย ดาเมียนตอบพลางยกดาบขึ้นอย่างระมัดระวัง มันเหมือนกับว่าเงามืดกำลังติดตามเรา ทั้งสองยังคงเดินทางต่อไป และเมื่อพวกเขาเข้าใกล้ภูเขาที่เป็นที่ตั้งของวิหารโบราณพวกเขาก็พบกับอุปสรรคที่ไม่คาดคิดสะพานหินเก่าแก่ ที่เคยเชื่อมระหว่างสองหน้าผาถูกทำลายลงครึ่งหนึ่งของสะพานพังลงไปในหุบเหวลึก เราต้องหาทางข้ามไปยังอีกฝั่ง อีวาน่ากล่าวด้วยน้ำเสียงเคร่งเครียดขณะที่เธอสำรวจความเสียหายของสะพาน ดาเมียนมองไปที่ขอบหน้าผา ข้าคิดว่าเราน่าจะใช้เชือกข้ามไปได้ แต่ต้องระวังเพราะดูเหมือนว่าสะพานนี้ถูกทำลายโดยพลังบางอย่าง ทั้งสองต้องใช้ความสามารถและความกล้าในการข้ามไปยังอีกฝั่งท่ามกลางเสียงกระซิบของเงามืดที่ดูเหมือนจะใกล้เข้ามาเรื่อยๆการเดินทางครั้งนี้ เริ่มยากขึ้นเรื่อยๆแต่พวกเขาก็ยังคงมุ่งหน้าไปข้างหน้า เพราะรู้ดีว่าคำทำนายนั้นอาจเป็นกุญแจสำคัญในการป้องกันภัยพิบัติที่จะเกิดขึ้น หลังจากที่อีวาน่าและดาเมียนข้ามสะพานหินที่พังทลายได้สำเร็จพวกเขาก็มุ่งหน้าไปยังวิหารโบราณที่ตั้งอยู่บนยอดเขาวิหารนั้นถูกปกคลุม ไปด้วยเงามืด และหมอกหนาบรรยากาศรอบๆเต็มไปด้วยพลังที่น่าหวาดหวั่นแต่ทั้งสองรู้ดีว่าต้องเดินหน้าต่อไป เมื่อพวกเขามาถึงวิหารประตูหินที่สูงใหญ่ ก็เปิดออกช้าๆ โดยที่พวกเขาไม่ได้แตะต้องมันเลยราวกับว่าพลังบางอย่างรู้ว่า พวกเขากำลังมาถึง และต้อนรับพวกเขาด้วยการเปิดทาง ที่นี่ดูเหมือนจะเต็มไปด้วยความลับอีวาน่ากล่าวขณะเดินเข้าไปข้างในดวงตาของเธอ มองไปรอบๆวิหารที่มีเพดานสูงลิ่ว และกำแพงที่ถูกแกะสลักด้วยอักขระโบราณ ข้ารู้สึกได้ถึงพลังที่แฝงอยู่ที่นี่ ดาเมียนกล่าวพร้อมชักดาบของเขาออกมาเตรียมพร้อมเขารู้ว่ามันอาจไม่ใช่สถานที่ที่ปลอดภัยสำหรับพวกเขา ขณะที่พวกเขาเดินลึกเข้าไปในวิหารพวกเขาพบกับรูปปั้นหินขนาดใหญ่ ที่ตั้งตระหง่านอยู่กลางห้อง มันเป็นรูปปั้นของเทพที่ทั้งสองไม่เคยเห็นมาก่อนมีดวงตาหินที่ส่องแสงสีแดงอ่อนๆราวกับว่ามันมีชีวิต ทันใดนั้นพื้นดินก็เริ่มสั่นสะเทือน และเงามืดที่ซ่อนอยู่ในมุมมืดของวิหาร ก็เริ่มเคลื่อนไหวเงาเหล่านั้น ค่อยๆเคลื่อนเข้ามาใกล้ทั้งสองราวกับว่ามันถูกปลุกให้ตื่นจากการหลับไหลยาวนาน เราต้องระวัง อีวาน่ากล่าวขณะที่เธอเรียกพลังจากคัมภีร์เวทมนต์ที่เธอถืออยู่พยายามสร้างบาเรียป้องกันพวกเขาจากเงามืดที่กำลังเข้ามาใกล้ ดาเมียนเตรียมพร้อมสำหรับการต่อสู้ขณะที่เงามืดเริ่มโจมตี พวกเขาเขาใช้ดาบของเขาปัดป้องกันโจมตีจากเงาที่เคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วขณะที่อีวาน่าใช้เวทมนต์ของเธอในการป้องกัน และโจมตีเงามืดไปพร้อมกัน การต่อสู้ในวิหารโบราณนี้ เป็นการทดสอบความแข็งแกร่งของพวกเขาทั้งคู่ต้องต่อสู้ร่วมกัน และใช้ทุกสิ่งที่พวกเขามีเพื่อหยุดยั้งเงามืดที่ล้อมรอบ ข้าคิดว่ามันยังไม่จบ ดาเมียนพูดขณะที่เงามืดสุดท้ายหายไป ทั้งสองมองไปที่รูปปั้นเทพ ซึ่งยังคงส่องแสงสีแดงอ่อนๆ มันอาจเป็นกุญแจสำคัญที่จะไขความลับของคำทำนายที่พวกเขาตามหา หลังจากที่เงามืดทั้งหมดถูกทำลายอีวาน่าและดาเมียนยืนอยู่กลางวิหารที่กลับมาสงบอีกครั้ง แต่ความรู้สึกถึงพลังที่แฝงอยู่ในวิหารยังคงเด่นชัด พวกเขาหันไปมองที่รูปปั้นหินขนาดใหญ่ ซึ่งยังคงส่องแสงสีแดงอ่อนๆจากดวงตาของมัน ข้าคิดว่ารูปปั้นนี้คือกุญแจที่นำเราไปสู่คำทำนาย อีวาน่ากล่าวพร้อมกับมองไปที่รูปปั้น ดาเมียนพยักหน้า และเดินเข้ามาใกล้รูปปั้นเขาใช้ดาบของเขาสัมผัสกับพื้นหินเบาๆราวกับกำลังพยายามหาทางเปิดเผยความลับของมัน ขณะที่เขาสัมผัสรูปปั้นพื้นดินใต้เท้าของพวกเขาเริ่มสั่นสะเทือนอีกครั้ง เกิดอะไรขึ้น ดาเมียนถามอย่างตื่นตัว ทันใดนั้นรูปปั้นก็เริ่มส่องแสงแรงขึ้นเรื่อยๆ และแผ่พลังออกมาราวกับว่ามันตอบสนองต่อการสัมผัสของดาเมียนประตูที่ซ่อนอยู่หลังวิหารเริ่มเปิดออกช้าๆเผยให้เห็นทางเดินที่ลึกลงไปใต้ดิน นั่นอาจเป็นที่ที่คำทำนายถูกซ่อนไว้ อีวาน่ากล่าวด้วยน้ำเสียงหนักแน่น ทั้งสองตัดสินใจเดินเข้าไปในทางเดินลึกลับขณะที่พวกเขาลงไปลึกขึ้นเสียงของน้ำที่หยดจากเพดาน และเสียงก้องสะท้อนของหินทำให้บรรยากาศยิ่งดูน่ากลัว เมื่อถึงห้องสุดท้ายพวกเขาพบกับจารึกโบราณบนผนัง ซึ่งบอกเล่าเรื่องราวของเทพเจ้าโบราณที่เคยปกป้องอาณาจักรจากความมืด แต่พลังของพวกเขาก็ถูกปิดผนึกไว้ด้วยเหตุผลบางอย่างจารึกยังกล่าวถึงการคืนชีพของเงามืด และการกลับมาของแสงที่จะนำพาสันติสุขกลับมาอีกครั้ง นี่คือคำทำนายที่พวกเราตามหา อีวาน่ากล่าวด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความเข้าใจ แสง และเงาจะต้องทำงานร่วมกันเพื่อเอาชนะศัตรูที่แท้จริง ดาเมียนหันมามองอีวาน่า มันหมายความว่าเราแสงและเงา จะต้องรวมพลังกันเพื่อหยุดยั้งความมืดที่กำลังจะมา ทั้งสองรู้ว่าพวกเขามีภารกิจสำคัญรออยู่ข้างหน้า พวกเขาจะต้องเตรียมพร้อมสำหรับการเผชิญหน้ากับศัตรูที่แท้จริง ซึ่งไม่ใช่แค่พลังมืด แต่เป็นความสมดุลระหว่างแสงและเงาที่ต้องกลับคืนมา หลังจากค้นพบคำทำนายที่เกี่ยวข้องกับแสงและเงาอีวาน่าและดาเมียนรู้ว่าการต่อสู้กับพลังมืดในครั้งนี้ จะไม่เหมือนกับครั้งที่ผ่านมาพวกเขาต้องใช้พลังของทั้งแสงและเงาเพื่อสร้างสมดุลไม่ใช่เพียงการทำลายหรือปกป้อง ข้าคิดว่าคำทำนายบอกเราว่าแสงและเงาไม่ได้เป็นศัตรูกัน แต่เป็นสองพลังที่ต้องทำงานร่วมกัน อีวาน่ากล่าวขณะอ่านจารึกบนผนังอย่างระมัดระวัง ดาเมียนพยักหน้าถ้าเป็นเช่นนั้น เราจะต้องเรียนรู้ที่จะควบคุมพลังของเงาเช่นเดียวกับแสง การตัดสินใจครั้งนี้ไม่ง่ายนักสำหรับทั้งสองแสงเคยเป็นสิ่งที่อีวาน่าใช้ในการต่อสู้ และปกป้องผู้คนในขณะที่เงาเป็นสิ่งที่พวกเขาต่อสู้มา โดยตลอดแต่ตอนนี้ พวกเขาต้องเปิดใจรับพลังที่เคยเป็นศัตรู ทั้งสองออกเดินทางกลับไปยังหุบเขาที่เต็มไปด้วยเงามืดที่ซึ่งพวกเขาเชื่อว่าพลังของเงานั้นยังคง ซ่อนอยู่พวกเขาต้องเผชิญหน้ากับการทดสอบที่ยากลำบาก เพื่อพิสูจน์ว่าพวกเขาคู่ควรที่จะใช้พลังนั้น เมื่อพวกเขาไปถึงหุบเขาพวกเขาถูกเงามืดล้อมรอบอีกครั้งแต่ครั้งนี้เงามืดไม่ได้โจมตีอย่างที่เคยเป็นพวกมันค่อยๆเคลื่อนไหวอย่างเงียบๆราวกับกำลังทดสอบความกล้าหาญและความตั้งใจของพวกเขาข้ารู้สึกได้ว่าพวกมันกำลังรอเรา ดาเมียนกล่าวขณะจับดาบในมือแน่น อีวาน่ารู้สึกถึงพลังของเงาที่เคลื่อนไหวอยู่รอบตัวเธอ ข้าคิดว่าเราต้องยอมรับพลังนี้ไม่ใช่เพื่อต่อสู้กับมัน แต่เพื่อสร้างสมดุลระหว่างแสงและเงา พวกเขาเริ่มร่ายมนต์ที่ได้รับจากคำทำนายในห้องใต้ดินโบราณแสง และเงาผสมผสานกันอย่างลงตัว เกิดเป็นพลังใหม่ ที่ไม่เคยมีมาก่อนพลังนี้ ไม่ใช่เพียงเพื่อการทำลายแต่เป็นพลังแห่งการรวมกันที่สามารถหยุดยั้งศัตรูที่แท้จริงได้ ทันใดนั้นเงามืดทั้งหมดก็ค่อยๆสงบลงราวกับว่าพวกมันยอมรับอีวาน่า และดาเมียนในฐานะผู้ที่คู่ควรกับพลังนี้ หลังจากที่อีวาน่าและดาเมียนสามารถรวมพลังของแสงและเงาเข้าด้วยกันได้สำเร็จพวกเขารู้สึกถึงความสมดุลที่เกิดขึ้นระหว่างสองพลังที่เคยขัดแย้งกันความสงบที่เกิดขึ้นในหุบเขานั้นทำให้พวกเขาเชื่อว่าพวกเขาพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับศัตรูที่แท้จริงแล้วข้าไม่เคยคิดมาก่อนว่าเงาจะสามารถร่วมมือกับแสงได้เช่นนี้ดาเมียนกล่าวขณะมองไปที่เงามืดที่เคลื่อนไหวอย่างสงบข้าก็ไม่เคยคาดคิดมาก่อนแต่ดูเหมือนว่าคำทำนายโบราณนั้นจะเป็นความจริงอีวาน่าตอบขณะที่เธอสำรวจพลังเวทมนต์ที่เธอสามารถใช้ได้ในขณะนี้ขณะที่พวกเขาเตรียมพร้อมสำหรับการเดินทางครั้งต่อไปท้องฟ้าก็เริ่มมืดครึ้มอีกครั้งลมหนาวพัดมาอย่างรุนแรงเสียงก้องดังขึ้นจากทุกทิศทางราวกับว่าบางสิ่งบางอย่างกำลังเคลื่อนตัวเข้ามาใกล้มันมาแล้วดาเมียนกล่าวอย่างตึงเครียดขณะที่เขาหยิบดาบขึ้นมาเตรียมพร้อมทันใดนั้นพวกเขาเห็นเงารูปร่างสูงใหญ่ปรากฏขึ้นจากหมอกมันคือศัตรูที่แท้จริงพลังมืดที่พวกเขารู้ว่าต้องเผชิญในที่สุดศัตรูนั้นไม่ได้เป็นเพียงแค่เงามืดธรรมดาแต่มันคือผู้ที่ควบคุมพลังมืดทั้งหมดที่เคยโจมตีพวกเขาเจ้าคิดว่าแสงและเงาจะสามารถหยุดข้าได้หรือศัตรูนั้นกล่าวด้วยเสียงเยือกเย็นข้าคือผู้ควบคุมความมืดข้าจะทำลายทุกสิ่งอีวาน่าและดาเมียนไม่ลังเลพวกเขารวบรวมพลังแห่งแสงและเงาเข้าด้วยกันการต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่กำลังจะเริ่มต้นขึ้นพวกเขารู้ดีว่าศัตรูนี้เป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่พวกเขาเคยเผชิญแต่ด้วยพลังใหม่ที่พวกเขาได้เรียนรู้พวกเขามั่นใจว่าจะสามารถหยุดยั้งมันได้เราจะหยุดเจ้าและนำสันติภาพกลับมาสู่ดินแดนนี้อีวาน่ากล่าวด้วยน้ำเสียงหนักแน่นท่ามกลางสายฟ้าที่ฟาดลงมากลางท้องฟ้ามืดครึ้มเจ้าหญิงอีวาน่าและเจ้าชายดาเมียนยืนเผชิญหน้ากับศัตรูที่แท้จริงร่างสูงใหญ่ของเงามืดนั้นเต็มไปด้วยพลังมืดที่แผ่ออกมารอบตัวมันทำให้บรรยากาศรอบข้างดูน่าหวาดกลัวข้าจะทำลายทุกสิ่งที่เจ้ารักศัตรูนั้นกล่าวด้วยเสียงที่เต็มไปด้วยความเย้ยหยันพลังมืดจากร่างของมันเริ่มแผ่ขยายออกไปอย่างรวดเร็วราวกับว่ามันจะกลืนกินทุกสิ่งรอบตัวอีวาน่ารวบรวมพลังเวทมนต์ของเธอขณะที่เธอยกคัมภีร์ขึ้นมาอีกครั้งพลังของแสงและเงาคลุกเคล้ากันเป็นหนึ่งเดียวเธอรู้ดีว่าตอนนี้คือช่วงเวลาที่จะต้องใช้พลังแห่งสมดุลที่พวกเขาได้ค้นพบดาเมียนเราต้องทำงานร่วมกันอีวาน่ากล่าวขณะร่ายมนต์ที่แข็งแกร่งที่สุดของเธอดาเมียนพยักหน้าและยกดาบของเขาขึ้นพลังแห่งแสงที่ผสมผสานกับพลังแห่งเงาของอีวาน่าก็เริ่มส่องแสงเจิดจ้าออกมาจากดาบของเขาเราจะหยุดยั้งเจ้าเขากล่าวด้วยความมุ่งมั่นการต่อสู้เริ่มต้นขึ้นพลังแห่งความมืดของศัตรูปะทะกับพลังแห่งแสงและเงาของอีวาน่าและดาเมียนการปะทะกันของสองพลังนี้ทำให้เกิดเสียงดังสะท้อนไปทั่วบริเวณแรงสั่นสะเทือนนั้นทำให้พื้นดินสั่นไหว ศัตรูนั้นปล่อยพลังมืดที่แข็งแกร่งออกมามันพยายามกลืนกินแสงสว่างที่ทั้งสองพยายามปลดปล่อยแต่แสงและเงาที่รวมกันนั้นกลับแข็งแกร่งยิ่งกว่าที่ศัตรูคาดไว้พวกเขาสามารถต้านทานพลังมืดนั้นได้เจ้าจะไม่สามารถชนะเราได้อีวาน่าตะโกนขณะปล่อยพลังแสงและเงาออกมาอย่างเต็มที่ในช่วงสุดท้ายพลังของแสงและเงารวมกันได้สร้างปรากฏการณ์ที่ไม่เคยมีมาก่อนพลังแห่งสมดุลนี้ทำลายพลังมืดของศัตรูจนหมดสิ้นร่างของศัตรูที่เต็มไปด้วยเงามืดสลายไปต่อหน้าต่อตาของพวกเขาแสงเจิดจ้าสุดท้ายปกคลุมไปทั่วทั้งภูมิภาคเมื่อทุกอย่างกลับมาสงบอีวาน่าและดาเมียนยืนหอบหายใจอย่างเหนื่อยล้า แต่รู้ว่าการต่อสู้ครั้งนี้สิ้นสุดลงแล้วศัตรูที่แท้จริงถูกทำลาย และอาณาจักรทั้งสองจะกลับมาสู่ความสงบสุขอีกครั้งเราทำได้แล้วดาเมียนกล่าวพร้อมรอยยิ้มอ่อนใช่แต่เราจะต้องรักษาความสมดุลนี้เอาไว้อีวาน่าตอบพลางมองไปยังดินแดนที่กลับมาสงบอีกครั้ง หลังจากที่ชัยชนะครั้งสำคัญได้มาถึงและศัตรูที่แท้จริงถูกทำลายไปเจ้าหญิงอีวาน่า และเจ้าชายดาเมียนยืนอยู่ท่ามกลางดินแดนที่กลับคืนสู่ความสงบ แต่พวกเขารู้ดีว่าภารกิจของพวกเขายังไม่จบลงการฟื้นฟูสมดุลระหว่างแสงและเงาเป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้นตอนนี้แสงและเงาได้รวมกันแล้วแต่เราจะต้องทำให้แน่ใจว่ามันจะคงอยู่ตลอดไปอีวาน่ากล่าวขณะที่เธอมองไปที่คัมภีร์เวทมนต์ซึ่งยังคงเปล่งแสงเบาๆดาเมียนพยักหน้าใช่ความสงบสุขที่เราได้มานั้นยั่งยืนได้ก็ต่อเมื่อเราสามารถรักษาสมดุลนี้เอาไว้ทั้งสองตัดสินใจกลับไปยังอาณาจักรของพวกเขาเพื่อนำข่าวแห่งชัยชนะ และเตรียมพร้อมสำหรับการสร้างความสัมพันธ์ใหม่ระหว่างอาณาจักรเฟลอริส และอาเรสในระหว่างทางทั้งสองได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากประชาชนผู้คนต่างเฉลิมฉลองสันติภาพที่กลับมาอีกครั้งเมื่อพวกเขามาถึงราชสำนักกษัตริย์แห่งเฟลอริส และราชินีแห่งอาเรสต่างก็รู้สึกโล่งใจที่สงครามครั้งนี้ได้สิ้นสุดลงอย่างถาวรทั้งสองอาณาจักรได้เริ่มการเจรจาเพื่อสร้างพันธมิตรใหม่ที่แข็งแกร่งและตกลงร่วมมือกันเพื่อรักษาสมดุลระหว่างแสงและเงาอีวาน่าและดาเมียนรู้ดีว่าพลังของพวกเขาจะต้องถูกใช้เพื่อปกป้องอาณาจักรและนำพาความสงบสุขให้ยืนยาวพวกเขาตัดสินใจที่จะสอนวิธีการควบคุมพลังของแสงและเงาให้กับคนรุ่นใหม่เพื่อให้มั่นใจว่าสมดุลนี้จะไม่ถูกทำลายอีกครั้งข้าจะยืนเคียงข้างเจ้าเสมอดาเมียนกล่าวพร้อมจับมือของอีวาน่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเราจะรักษาสมดุลนี้ไปด้วยกันใช่และข้ารู้ว่าเราจะทำสำเร็จอีวาน่าตอบด้วยรอยยิ้มอ่อนโยน